บ้านไผ่เมืองพลมาแล้วนะคะทวงแชมป์คืนสำเร็จนะคะบ้านไผ่เมืองพลนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ เข้าไปตรงๆเลยนะคะ เขาให้35มานะคะถ้ากลับก็ถูกนะคะ เป็นอันว่าทวงแชมป์คืนสำเร็จนะคะบ้านไผ่เมืองพลนะคะ งั้นงวด1สิงหานี้เราไปลุ้นกันต่อนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะไปชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเราจะมีคลิปดีๆเด็ดๆดังๆมานำเสนอท่านทุกวันนะคะ นี่เลยนะคะบ้านไผ่เมืองพลนะคะงวดประจำวันที่1สิงหาคม2563นะคะ ชุด2ตัวนะคะเขาให้มาดังนี้นะคะ20 30 21 31นะคะ24 34นะคะแล้วก็2535นะคะ ชุด2ตัวเน้นๆนะคะบ้านไผ่เมืองพลนะคะ2ตัว8ชุดนะคะ นี่เลยนะคะ ต้นแท้ฉบับดั้งเดิมนะคะแบบนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะของแท้ดั้งเดิมนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะถ้าท่านชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นสแปร์ก่อนนะคะเพราะว่า เพิ่งผ่านพ้นวันแห่งความหวังไปนะคะ ดูไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะคะอย่าเพิ่ง รีบ ลงทุนนะคะ เก็บไว้เป็นสแปร์แคปหน้าจอรอไว้ลุ้นหลายๆตัวก่อนนะคะค่อย จัดนะคะ นี่คือชุดบ้านไผ่เมืองพลนะคะ สวัสดีค่ะ